ดวงชะตาท่านอยู่ใต้อิทธิพลดาวจันทร์ ความหมายอันสำคัญได้แก่ การเงิน การเดินทาง การรับจ้าง การบริการ แม่ทัพ นายกอง การเปลี่ยนแปลง และธุรกิจทั่วๆไป ในระยะนี้สมควรจะเปลี่ยนแปลงในสิ่งต่างๆ หรือปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่กำลังจะทำ จะเกิดผลดีในด้านภายหน้า การเดินทางไกลหรือโยกย้าย ถ้ามีเกณฑ์อยู่แล้วจะเกิดขึ้นในระยะนี้ ความไม่สบายใจภายในที่อยู่ ครอบครัวพวกพ้องพี่น้อง อาจจะทำให้เกิดความร้อนใจนะครับ การเงินจำต้องระวังหรือทรัพย์สินจะสูญหาย สิ่งของอันมีค่าภายในครอบครัวที่อยู่จะเกิดการชำรุด หรือแตกหักเสียหายได้นะครับ กิจกรรมครัวเรือน การงาน ภายในครอบครัวนะครับ จะทำให้เกิดการขัดเคือง ระยะนี้อาจจะต้องเหมือนเป็นแม่บ้านพ่อบ้านที่ต้องคอยดูแลในสิ่งต่างๆ ตามหน้าที่ที่รับผิดชอบ การเป็นผู้นำเขาเช่นหัวหน้า ในองค์กรหรือหมู่คณะจำต้องทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย ด้านการงานจะเกิดความยุ่งยากขึ้น ระวังการโยกย้ายหรือตกงานแบบไม่รู้ตัว ถ้ากำลังหางานใหม่คงต้องรอไปอีกระยะ การค้าทั่วไปควรเปลี่ยนแปลงวางแผนให้รอบคอบ อาจจะผิดพลาดได้ในภายหลัง งานบริการ งานรับจ้างระยะนี้อาจจะติดขัดไปบ้าง การเงินแนวโน้มกำลังขาลงหรือรายจ่ายไม่พอเพียง ถ้ามีภาระเก่า เช่นเจ้าหนี้ลูกหนี้ จะพอบรรเทาในด้านการเงินไปได้บ้าง ด้านความรักกำลังจะร้อนเหมือนสุมไฟ ระวังการอิหลักอิเหลื่อกันขึ้น คนโสดรักใหม่ๆต้องรอไปก่อน ด้านโชคลาภยังไม่ปรากฏในระยะนี้ ด้านการศึกษาเล่าเรียนการสอบ จะเด่นทางครูอาจารย์ กฎหมายตุลาการจะมีความสำเร็จอย่างดี กิจกรรมการสังคมต่างๆ ส่วนมากแล้วจะเป็นการเจรจาผลประโยชน์วางแผนแนวทางนโยบาย สวัสดีครับ